Lifestyle แต่ละคนต่างกัน และแว่นตาที่ใส่จะเหมือนกันได้อย่างไร ISOPTIK เราสร้างแว่นตาโปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคลทุกคู่ ตามพฤติกรรมการใช้สายตาของลูกค้าแต่ละท่าน ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร ใช้สายตาอย่างไร เราออกแบบเลนส์ให้เข้ากับพฤติกรรมของคุณโดยเฉพาะ เพื่อแก้ปัญหาสายตาให้คุณเหมือนได้กลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง พร้อมตัดปัญหาการใส่แว่นตาโปรเกรสซีฟแล้วปวดตา เวียนหัวแบบแว่นทั่วไป ออกแบบและสร้างเลนส์โดยปรมาจารย์โบบิ ชายผู้ที่มีปัญหาสายตาต้องการเจอมากที่สุด ด้วยประสบการณ์และความชำนาญจนคนทั่วโลกบินมาเพราะต้องการแว่นตาที่ดีที่สุด พร้อมทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการบริการกว่า 3 ชั่วโมง โดย 6 station การให้บริการ เพราะเราต้องการข้อมูลที่ลึก ชัดเจน เพื่อแว่นที่ตอบสนองพฤติกรรมการใช้สายตาอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน ชอบดูหนัง รักการอ่านหนังสือ หรือประกอบอาชีพที่ต้องใช้สายตาที่ต่างกัน เราก็สามารถมอบมุมมองที่คมชัดทุกระยะ โดยไม่ต้องฝืนสายตา ไม่ต้องปรับตัว สัมผัสความชัดทุกระยะ เหมือนได้กลับไปใช้ชีวิตแบบหนุ่มสาวอีกครั้ง ใส่สบายเหมือนแว่นกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายได้แล้วที่ ISOPTIK ศูนย์เลนส์โปรเกรสซีฟเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวด